สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Idea by AQ Estate ค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับกระต่ายอ้าวใกล้หายไม่เป็นไรช่างเถอะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่ที่ Garden อโศก-พระรามเก้า by AQ Estate นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Garden เขาได้ทำแคมเปญค่ะที่เรียกได้ว่าอยู่ฟรี หนึ่ง วันคุณจะทำอะไรในนี้นั่นเอง ซึ่งโครงการนี้มันดีมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีฮะคุณผู้ชมครับผมไกด์ฮะ
ปล่อยให้ไต่เปิดรายการ เธอหายไปไหนมา เธอมาสายแล้วใช่ไหม นัดไม่เป็นนัดเป็นผู้ชายภาษาอะไร
ไม่ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้มาสาย
ทำไมไปไหนมา
ขึ้นไปเตรียมพร้อมวันนี้เนี่ยจะมีสามสาวมารายการเราก็ต้องมีเตรียมจัดปาต้องปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมสถานที่เตรียมอะไรดีๆเอาไว้
เตรียมพร้อมอะไร สามสาว
ใช่
บวกอีกหนึ่งสาว
เป็น
เป็น
สี่สาวเทเวศเลยฮะเชิญเลยประตู
ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันสี่สาว
อ๋อ
แม้พอมีสาวๆมาที่รายการเราหน่อยเนี่ยต้องไปรีบนู่นนี่นั่นที่พอต่ายมานะน้ำหนุนกินเองหยิบเองนู่นขนมอยู่นู่นไปเลย
เฮ้ยก็บริการอยู่นะบริการบ้าง
หรอ มา <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็ไกด์เห็นยังเคยเห็นสามสาวยัง
ครับ คือก็แบบว่าเคยเจอมาบ้างแต่วันนี้เนี่ยมีเพิ่มมาอีกสาวหนึ่ง
แวบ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  ใช่เพราะสองสาวเนี่ยเคยมากับเราแล้วครั้งก่อนก็คือหยกกับบอลลูนแล้ววันนี้พาเพื่อนมาอีกหนึ่งคน
ใช่ ใช่จะฟินมากกว่าเดิมแน่นอนเตรียมยานอนหลับไว้แล้วอยู่ข้างบนเดี๋ยว
เอ อ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเราไปกันเถอะไปดูกัน
ไปดูดีกว่าครับ
ปากไกด์เดี๋ยวตายจะพาไปดูสาวๆใช่ดูแต่
ดูดูได้อย่างเดียวเหรอ
สั่งกาแฟไปแล้วยังไม่มาเลยเนาะ
ตามือจะต้องของจะเสีย
กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได
ต้องรอก่อน
อ๋
้ดูอยู่ในตู้นี่ไงใช่สามคนนี้แหละสวัสดีจ้า
อ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมและนี่ก็เป็นสามสาวแขกรับเชิญของเราในเทปนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บัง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 
อุ้ยอยากจะมีส่วนร่วมซะอีกขอมีส่วนร่วม
<laughs> ขอขอส่วนร่วมบ้างสิ เออ
โอเคสองคนนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว
ใช่ อ่ะทักทายคุณผู้ชมนิดนึงครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะหยกค่ะ
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บอลลูนค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๊บจิ๊บค่ะ
อ่าวันนี้สอง
สวัสดีสิสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะกระต่ายค่ะ
เออ
แล้วก็วันนี้สองสาวก็ชวนเพื่อนๆมาชวนเพื่อนมาหนึ่งคน่ชวนสาวมาด้วย
ใช ใช่ ถูกแล้ว
<laughs> วันนี้นะเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศครั้งที่แล้วไปอยู่บ้านใช่ไหม
อ่า
ครั้งนี้มาอยู่เป็นแบบคอนโด
และและและรู้อะไรไหมว่านางมาสายเมื่อกี้นางอุตส่าห์ไปเตรียมห้องเตรียมหาบเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ
อ่า
อ๋อ
ต้อนรับสา
ตาย
น่า
วๆน่า
แล้ว
ใจ
ประทับใจไหมล่ะ
จะบอกว่าน่ารักหรือน่ากลัวดี
ปรบมือให้นาง
เตรียมอะไรไว้ เย
เตรียมเตรียมของกิ้นเตรียม
เตรียมอะไรไว้
อ๋อ
เอาไว้สำหรับ
อ๋อ
เตรียมยานอนหลับไป้ด้วย
ปาร์ตี
เตรียมนอนหลับ
ใช่เตรียมยานอนหลับ
เออ
ถุงยงถุง
เตรียมใส่ไว้ในแก้ว
ไว้ด้วย
ยางอะไรอย่าง
แล้ว
คือคือตรงนั้นเนี่ยมันมีสี่สี่ห้องพอดี
งี้ว่างั้น อ๋
อ่า
ก็ลากไปเก็บได้คนละ
อ
ซึ่ง
คนละ
มุม
ไกด์แบ่ง
ห้อง
เลย
ไว้แล้วว่าห้อง
อ
ก็แบ่งไว้แล้
ไหนห้องไหน
ื
ว
ม
คนไหนเหมาะมุมไหนก็เตรียมไว้หมด
ดีจริง
โอเคไว้
แล้ว
ขอเป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันนะ
สาระตอนนี้ เดี๋ยวเราพาเขาไปดูรอบโครงการดีกว่าว่าที่ Garden อโศก-พระรามเก้าเนี่ยมีที่ไหนอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปกันนั้น
ค่ะ
ฟิตเนสครับผม
โอ้ยสาวๆ healthy อย่างเราชอบฟิตเนสใช่ไหมคะ
ๆแน่นอนเลยค่ะเห็นอ้วนๆแบบนี้
เออ ฮะ
ไม่ไม่อ้วนเหรอฮะเดี๋ยวนะฮะใจเย็นๆนะฮะ
เดี๋ยว อ้วน อ้วนคืออะไร
คือคืออย่าพูดคำนี้เลยครับผมถ้าเกิดว่าจะอ้วนอ้วนกว่านี้แล้วแล้วนี่จะเหลืออะไรฮะ
นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่คือท้องท้องอ่อนๆ
คืออะไร
นี่น่าจะประมาณท้องประมาณหกเดือนนะฮะถ้าอย่างนี้อ้วน
ไม่ได้ขี้หรือ
มา
โอเค
เปล่า
ไปดีกว่า
ไม่ได้ขี้ด้วย
โอเคสาวๆ
ครับผมไปดีกว่า
move เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะว่ะ
ค่ะไป
ไปครับ ถึงแล้วถึงแล
เย้้
ว
เราไปฟิตเนสกัน
นี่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 เชิญครับเชิญคร
มาเลั
บ
ย สาวๆไปเลย
ไปเลยไปเลยเข้าไปข้างใน
ว้า
ไหนเอ่ย
เลย
ว
โอ
อุ้ยฟิตเนสที่นี่ดูแบบ
้
ยิ่งใหญ่อลังการว่าวังมาก
สุดยอดสุดยอดอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันเลยคือแบบว่าเยอะ
เออไม่ต้องแยกอะไรเนี่ย คนละเครื่องไปเลยไปเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะจริงๆเยอะจริง
เล่นหมดนี่ผอมแน่นอน
คือเครื่องเครื่องมีให้เล่นแบบมากมายหลากหลายมากเลย
เออ โห มีหลายฟังก์ชันใคร
ๆเราเล่นเครื่องนี้ละกัน
ใครอยากจะ weight ใครอยากจะวิ่ง
บอลลูนชอบเล่น ชอบเล่นเครื่องไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบนั่งคอมเหรอคะ
เออชอบขึ้นคล่องค่ะ
ดูดูดูท่า
ล้อเล่นไม่ใช่
ชอบ
เกลียดท่านางอ่ะ
ชอบตอนหันหันหน้าไปมากเลยอ่ะ
ใช่ เกลียดท่านางมาก
ปกติเวลาเล่นก็จะแค่แบบวิ่งอะไรอย่างงี้ธรรมดาปั่นจักรยานอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ง่ายๆกลัวกล้ามขึ้น
ใช่เดี๋ยวกล้ามขึ้นเออกลัวมีปีก
จริงเหรอ กล้ามกล้ามขึ้นไม่ดีเหรอฮะ
ไม่ดี
อื
มันจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบ
ม
strong บางทีแบบ
ใช่
เราต้องเป็นผู้หญิงบอบบางให้ผู้ชายดูแลใช
ก็อยากจะดูบางล่าง
เราต้องดูบอบ่บางตลอดเวลา
อ๋อ
ผู้ชายจะได้ดูแลเรา
โอเคครับผมไม่เป็นไรวันนี้พร้อมดูแลสี่คนเลยฮะ
ต่อ
โอ้โห ดูดิห้อง
ดูเครื่องอื่นไหมเครื่องอื่นไหมมีเครื่องไหนน่าเล่นไหมลองดูลองดู
เครื่องอื่น พูดเลยว่ามาในนี้เนี่ยฟิตเนสเขานี่เครื่องฟังก์ชันเขาครบทุก body ของร่างกาย คุณอยากจะได้ส่วนไหนหมดเลยมีทุกเครื่องเลยดูสิ
นี่ห้องนี้ห้องเวทห้องเวทไปดู
เอามามามา
ใช
เลย
มามา
่ ห้องนี้แบบสาวๆ สวยๆ ยกเองชิวๆอย่างเงี้ยไปยก weight
อ่า
อ๋อมีหลายอย่าง
เลือก เลือกกิโลมาแกเลือกด้านนู้นสิด้านนั้นแก hardcore ไปแกไปยกดัมเบลตรงนู้น
คือ
แกจะเอาอันนั้นเลยเหรอ
คือ เอาเอาถึงเรียกได้ว่าเอาลูกเหล็กเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อลูกตุ้มลูกตุ้ม
เคยเล่นปะ
มันคืออะไรเอาไว้ทำอะไรฮะ
มันคือเอาไว้วิดพื้นอ่ะ
จริงเหรอ
เออเขาไปวิทย์เขาไปวิดพื้น
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
บอลลูนโชว์วิทย์ดิ อย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้
แขนจะหักไหมเนี่ยเดี๋ยวแขนแขนไม่หักใช่ไหม
ไม่หัก
คือกลัวแขนหักมากเลยอ่ะ
แต่คือเหมือนอันนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยหนักอะปกติมันต้องแบบมันต้องหนักกว่านี้หน่อยมันจะได้
แสดงว่าปกติเล่นหนักกว่านี้เหรอ
แค่นี้ก็หนักแล้วอ่ะ
เออแค่นี้อันนั้นกี่โลไม่รู้สองโลเนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันคือแบบน้ำหนัก
ใช่ใช่ค่ะ
ข้างละสองกิโล
น้ำหนักมันต้องแบบเยอะๆหน่อย
อ๋อ
โอ้ มันก็เหมาะสำหรับสาวๆ
โอ้
พวกเราเนอะสาว healthy เนอะ
ดูดูเป็นสาว healthy มากเลยฮะ
สาย health ใช่ ดูออกออกกำลังกายแบบตามแฟชั่น
ปกติ <laughs> ปกติมีท่าไหนที่เล่นเป็นเป็นพิเศษเป็นประจำไหมเป็นท่า
ก็อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือวิดพื้นผู้หญิงคือเอาขาลง
จริงเหรอ
เอาเข่าลงได้
อื
อืม
ม
ปกติปกติผู้ชายก็เอาเข่าลงได้เหมือนกันนะฮะถ้าวิดพื้น
จริงเหรอ ยังไง
วิดพื้นแต่ผู้ชายจะไม่ค่อยเอาหน้าอกลงเท่าไหร่ฮะจะเอาแต่ช่วงเอวลงอย่างเดียว
อ๋อตายแล้ว
อ๋อ
จะเป็นการออกกำลังกายอีกท่าหนึ่ง
เอลสี่จริงว่าค่ะ
เออ
เอลสี่
มาพูดพูดอย่างนี้เราไปที่อื่นดีกว่า
ขึ้นไปข้างบนไหมวันนี้เราก็มีสระว่ายน้ำ
ไปดีกว่า
อ่า
ด้วยนะฮะเดี๋ยวพาสาวๆเนี่ยไปทัวร์
เดี๋ยวแต่วันนี้สาวๆ no bikini นะจ๊ะ
โอเค
วันนี้ไกด์ไม่ได้เห็นสัดส่วนของสาวๆนะจ๊ะ
ไม่ได้เห็นหรอกจ้ะ
ไม่เป็นไร
จ้าไม่ได้เห็นจ้า
ถึงวันนี้จุ๊บจิ๊บจะมาใหม่ก็ไม่ได้เห็นนะจ๊ะ
ไม่ได้เห็นจริงๆเหรอโอเคไม่เป็นไรฮะ
เสียดายใช่ไหม
อุตส่าห์คิดว่ามีสระว่ายน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายนิดนึง อุตส่าห์คิดว่าไหนๆก็ขึ้นแล้วน่าจะแบบว่ามีสัก one piece two piece อะไรอย่างเงี้ย
งั้นให้ไกด์ใส่แล้วกันเดี๋ยวพวกเราดู
โอ้ ได้ได้
โอ้โห
โอเคเย้
เดี๋ยวไปหามายัดเป้าก่อนนะไปไปครับเดี๋ยวพาไปข้างบน
ไปกันเลย
มา
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่นี่นะด้านล่างเขาเป็นฟิตเนสแล้วชั้นบนเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำ
อ่าใช่มีนู่นืด้วยนะน่ะเป็นน้ำวนน้ำวน
อ ม อะไรน้ำมนต์
อ่างน้ำวน
ชอบจังเลยอะไรอ่างอ่างแช่
ชอบ
อ่างอ่าง
แช่เนี่ย
อ่างเห็นอ่างก่อนเลย
แล้วเออ
มันมีอะไรปุดๆไง
อ๋อ
อะไรล่ะปุดปุด
มันมีฟองปุดๆขึ้นมา
ปุดปุด
มันเป็นการผ่อนคลายซึ่งกายชอบ relax
เป็นการผ่อนคลาย
อ๋
อ๋อ
ชอบการนวดชอบติดอ่าง
อ
เอาติด
ชอบ
ชอบติด
อ่าง
อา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 ไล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 
อ่าง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อชอบติดอ่าง
พูดพูดยังพูดติดอ่างเลยเห็นไหม
เป็นคนติดอ่าง
แบบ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 นี้
อ่ะอ่ะ ตบไหมตบไหมสักที
จะได้หาย
อ่ะเดี๋ยวถามสาวๆนิดนึงว่าคอนโดที่แบบในฝันของสาวๆที่เป็นแบบไหนบ้าง
คือจริงๆแบบชอบที่แบบอยู่ใจกลางเมืองเดินทางสะดวก
อ่า อ่า
มีต้นไม้เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบหลายๆ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาก็แบบว่าเข้าไปมันก็แบบคือเป็นแค่แบบตึกเดียวสูงๆใช
เข้าไปก็ตึกแล้วก็อยู่เลยใช่ไหม่
อืมที่นี่นะก็เป็นคอนโดใจกลางเมืองอย่างที่บอลลูนอยากได้มีต้นไม้สีเขียวๆเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกเอาจุ๊บจิ๊บล่ะ
เออ ฮะ
ก็เหมือนกันค่ะชอบที่อยู่ใจกลางเมืองเพราะว่าเวลาเราจะไปไหนเนี่ยมันจะได้สะดวก
อืม
เออชอบที่มันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้
อ๋อใกล้
อ๋อ
ทางด่วน
แหล่งช้อปปิ้ง
แสดงว่าเป็นคนชอบช้อปปิ้งสิเนี่ย
ใช่แล้วก็ชอบไปช้อปปิ้งของกินมากกว่าชอบไปแบบหา
อ๋อ อ๋อชอบหาของกิน
ตายแล้ว
หาของกิน
มากกว่า
ชอบหาของกิน
อย่างนี้ก็จะเหมาะกับคอนโดที่เรียกได้ว่ามีร้านอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อค่อนข้างครบครันคืออยู่ข้างในได้ในกรณีที่แบบว่าเอ้ยวันนี้ฉัน
อยู่ด้านในอยู่ครบ ใช่
หิวดึก
ขี้เกียจจังเลยก็จัดการได้
ดึกๆก็ลงมาตีดีดอะไรอย่าง
อ่
ๆ
เงี้ยไ
าอะไรอย่าง
ใกล้
ด้อ๋อแล้ว
นี้ ยกล่ะ
โยกล่ะ
ๆก็เหมือนกันเพราะว่าชอบอะไรที่อยู่ใจกลางเมืองแบบว่าเวลาไปทำงานไกลๆอะไรอย่างเงี้ยในเมืองมันก็แบบเราได้สะดวกขับรถมาไม่ต้องเสียเวลาถ้าเราอยู่ไกลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วพูดเลยอ่ะอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้ RCA
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้คือสำคัญที่สุดสำคัญสุดไม่ใช่สายตื่น
คือเป็นเป็นสายตืด
ไม่เวลาเมาจะได้เดินกลับบ้านได้
อ๋อ
อ๋
ไม่ต้องแบบว่า
จะได้ไม่
อ
ขับรถแงอันตร
ต้องแบบอ๋อมันอันตร
อ๋
าย
าย
อเสี่ยงเสี่ยงตำรวจจับด้วยนะ
ใช่
เออเดี๋ยวจะมีเรื่องแบบมีด่านอะไรอย่างนี้
ใช่มีด่าน
ใช
อีก
่
ฮะ
แล้วก็
นั่งไหมฮะนั่งไหมนั่งไหม
นั่งนั่งนี่พูดเลยว่าเป็นคอนโดที่สระว่ายน้ำใหญ่มาก
นั่งไหมนั่งไหม
ใช
ไกด์
่
ใช่ฮะ
เราไม่เคยเห็นสระว่ายน้ำคอนโดที่ใหญ่แล้วดูแบบดูสิ
ดูไฮโซและหรูหรา
มันดูแบบว่า
ดูเป็นไง
วิวดูแบบ
ท่ามกลางธรรมชาตินะ
ดูสบายเน
ร่มรื่น
เออ
อะมีต้นมงต้นไม้ผ่อนคลาย
อ่า ใช่เรียกได้ว่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย relax มากเลย
ค่ะ นี่ไงสระว่ายน้ำปุดๆอ่าง
คือ สระว่ายน้ำผุดๆอะมันน่าลงไปนั่งแช่มาก
อ่างจากุซซี่
เอาหน้าจุ่มสิ
<laughs> ถ้าเอาหน้าจุ่มตอนนี้นะฮะ
เอาหน้าจุ่มไป
ค่ะ
รับรองได้ว่าจะไม่ได้สามารถได้ไปทานงานเลี้ยงต่อได้แน่นอน
<laughs> นี่นี่ขนาดเราพาสาวๆมาดูรอบๆ Garden เนี่ยยังสวยขนาดนี้
ครับ
ไม่อยากจะพูดว่าในห้องสาวๆ สวยมาก
เอางี้เอางี้
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่า
สาวๆต้องชอบ
เอางี้ plan ในหัวไว้ประมาณไหนบ้างถามทีละคนเลย plan ไว้ว่าในห้องจะเป็นประมาณไหนบ้าง
ในห้องแบบเนี้ยจะประมาณไหน
เออ
อ่า
ก็ที่จิ๊บชอบก็จะเป็นห้องที่เอ่อแบ่งแยกทุกอย่างเป็นสัดส่วน
อื
อื
ห้อง
ม
ม
นอนห้องครัวห้องนั่งเล่นระเบียงอะไรอย่างงี้
แยกกันเป็นแบบห้องๆไปเลย
คือคือ ถ้าเอาห้องครัวไปไว้ในห้องนอนก็จะดูแบบว่า
ไม่ได้
ใครเขาทำกันแก
ก็คือก็คือกินเสร็จแล้วก็นอนเลยไง
กินเสร็จแล้วนอนเลย
อ๋อเออ breakfast in bed เลย
นอน
อะไรแบบนั้น
อ่ะดีอ่ะอ่ะอ่ะหยกล่ะ
หยกก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าชอบแบบไหนแต่ว่าที่เคยเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบส่วนมากก็จะเข้าไปแล้วก็อาจจะเป็นห้องนอนเลยอะไร
เออเออเออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเออแบบว่าไม่มีแบ่งประตูกั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบห้องครัวคืออยู่ในนั้นรวมกันหมดเลยอะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
อาจจะไม่ค่อยชอบแบบนั้นในฝันก็แบบอยากให้แบบเออแบบมีสัดส่วน
เออ สัดส่วนแล้วสี
แต่ก็ยังไม่มี
อ๋อ
ล่ะโทนโทนสีโทนสีอย่างเงี้ย
ตังค์ซื้อค่ะ ก็เลยยังไม่เคยได้ตามฝันสักทีโทนสีเดี๋ยวชอบอะไรสีน้ำตาลนะ
โทนสีเป็นแบบไหน อ๋อเป็นสีน้ำต
เออชอบอะไร
อ๋อ
าลจุ๊บจิ๊บมาโทนสีแบบไหน
แบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ย earth tone
จิ๊บชอบแบบห้องห้องนอนที่แบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อย
อบอุ่นอบอุ่นติดเอ่อไมโครเวฟไหมฮะหรือว่าติดเอ่อ
ใช่อบอุ่นอบอุ่นนี่ไง
เตาผิงอะไรอย่างงี้
อ๋อเตาผิง
แอร์ออก
แนะนำผู้ชายคนหนึ่งไกด์นี่แหละอบอุ่นจนคุณอึดอัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อบอุ่นอึดอัดเออ
อบอุ่นจนอึดอัดเลยเหรอ
เออ
ดูน่ากลัวเดี๋ยวอีกแล้ว
คือ เออทำไมดูน่ากลัวจังเลยอบอุ่นจนอึดอัด
อึดอัด
อ่าบอลลูนละฮะ
เออบอลลูนยังไงชอบแบบไหน
จริงๆชอบที่แบบคอนโดที่แบบมีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ
อืมอืม
แต่แบบมันก็ติดเรื่องราคาเนอะซะส่วนใหญ่
อ๋อ
เออ
ที่แบบว่าถ้าพื้นที่ใช้สอยยิ่งเยอะมันก็จะแบบราคาก็จะยิ่งสูงใช่ไหม
อื
อืม
แต่คือแบบเชื่อแหละว่าหลายๆคนที่แบบที่อยู่คอนโดอ่ะส่วนใหญ่จะแบบชอบอะไรที่เป็นสัดส่วนเหมือนที่จุ๊บจิ๊บบอกเมื่อกี้แหละ
ม ใช
อ่
และนี่คือแบบ
่
า
ว่าบางทีก็เอ่อ คือส่วนตัวเป็นคนชอบแบบติดซีรีส์ไงชอบดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ๋อ
ก็แบบคือไม่ไม่ชอบ feel ที่แบบว่า ดูทีวีบนเตียงนอนแล้วก็แบบเผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบเหมือนตัวเองไม่เหมือน
ไม่ได้ดู
ไม่เหมือนนางเอกหนังไม่เหมือนนางเอกซีรีส์คือแบบอยากมีห้องนั่งเล่นอะไรอย่าง
อ๋
อ๋อก็อย่างนี้ไง
เงี้ย
อ
ดูแล้วก็เผลอหลับไป
สาวสาว สาวเกาหลีเวลาที่ชอบผู้ชายเนี่ยสาวก็จะชวนไปกินบะหมี่ที่ห้อง
แล้วก็
มันก็ต้องมากินที่ห้องนั่งเล่น
อ่าชอบมากินที่ห้องก็คือการที่ชอบผู้ชายคนนั้นแล้วแบบเธอเธอมากินบะหมี่ที่ห้องฉันไหมรู้อยากเป็นอย่างนั้นอยากมีห้องไว้กินบะหมี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำให้ฉันจะทำจาจาเหมียนให้เธอกิน
ใช
เออคืออยากมีหลาย
่
ๆมุมคือปกติแบบอยู่แบบอันนี้ที่อยู่ปกตินะก็คือแบบว่าก็คือทีวีใช่ไหม
เออ อ่า
อ่า
แล้วก็ก็คือนอนแล้วก็ดูแล้วก็แบบหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเบื่อไงเออ
อ๋อจำได้จำได้เคยไปอยู่
เอ
อ๋อ
อ๋อ
อ
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องที่ Garden ดีกว่าว่าจะเหมือนห้องในฝันของสาวๆหรือเปล่า
โอเค
อา
อ่าไป่เลยครับเพราะตอนนี้
เย
ป่าป่าป่าดีกว่า
ไม่ไหวแล้วฮะร้อนมากเลยฮะ
้
เอาละถึงแล้วห้องดูซิว่าจะเป็นห้องในฝันเหมือนที่สาวๆคิดหรือเปล่าเชิญก่อนเลย
เชิญเล ย
ดูซิดูซิเป็นยังไง
โอ้
โอ้
ยิ่งกว่าในฝัน
กว้างมากเลยอ่ะ
เอ อ
กว้าง
โอ้โห
ยิ่งกว่าในฝันอ๋อ
คือเกินที่เราคาดไว้เออใช่
ค่ะ
ทีวีใหญ่มาก
ทีวี
ทีวีใหญ่มากประทับใจ
คือ
แล้วห้องเป็นไง
ทีวี
อ๋อ
แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเห็นไหม
ใช่
เออ
ชอบจุงเบย
เป็นกระจก
คือตรงนี้เนี่ยปกติเข้าไปห้องทั่วๆไปจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช
เป็นแบบห้อง
อ่าฮะ
่
เขาเรียกว่าห้องอะไรห้องสตูดิโอ
อ่
อ่า
ที่แบบว่าเข้ามาแล้วคือแบบ
า
เป็นห้องโถงใหญ่ๆอืมอืม
ถ้าต้องทำทุกอย่างในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ก็คือแบบว่าดูใช้สอยได้เต็มที่ไปดูห้องนอนก่อนได้ไหมฮะ
อ่ะป่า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 
อ่า
คือเออาชวนเข้าห้องนอนก่อนเลย
ชอบมาก
ห้องนอนห้อง
ห้องชอบมาก
ไกลอ่ะ
นอนห้องนี้จะมีแบบเป็นเหมือนสองห้อง
อ่
อ๋
จะมีเหมือน
า
อ่าจะมีห้องนี้
อ
เอ๊ะแล้วก็เป็นห้องห้องนี้
อ๋อเตียงใหญ่
ก็จะมีเป็นห้องแบบว่าปิดประตูธรรมดากับเป็นห้องกระจกอยากได้เป็นแบบกระจก
ห้องกระจกอยากได้แบบ
จริงๆ
หรือเปล่าหรือ
ไหน
ก็ชอบกระจกนะ
อยากได้เป็นทึบๆเออ
อ่ะก็ไปดูกระจกค่ะไปดู
กระจก
ลองไปดูกระจกต่อก็ได้นะฮะ
กระจก ลองไปดูกระจกค่ะสาวๆไปดูกระจกค่ะ
อ๋ออันนี้คือกระจก อ๋อ
นี
เป็นไงฮะสำหรับห้องกระจกแบบ
่
ก็ดีอุ้ยห้องกระจกก็น่า
นี้
ดูน่าอยู่
รักนะน่ารักอ่ะ
เออ
เหมาะสำหรับสาวโสดอย่างเราเลยโฆษณา
เออ
โอเค
โฆษณาอีกแล้ว
เห็นไหมพูดเลยว่า Garden ที่อโศกพระรามเก้าเนี่ยตอบโจทย์สาวโสดแล้วก็สาวที่แบบอยากจะใช้ชีวิตในเมืองอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน
อ่า อ้าววันนี้มาทั้งทีเราให้อยู่ฟรีกันแบบนี้อยากทำอะไร
ทำอะไรดี
ทำอะไรดี
จัดจัดปาร์ตี้กันดีไหม
เออน่าสนใจ
เออ เพราะว่าพื้นที่พื้นที่แบบว่าเยอะมาก
ปาร์ตี้
มาก
เนาะ
พูดถึงปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรอ่ะ
เออเป็นปาร์ตี้แบบไหนปาร์ตี้แฟนซีเหรอหรือปาร์ตี้แบบว่า
อืมแบบไหน
ปาร์ตี้แฟนซีปาร์ตี้กางเกงในปาร์ตี้ชุดนอน
ปาร์ตี้กางเกงใน
เออ
ปาร์ตี้ชุดนอน
เพราะว่าห้องนอนน่านอนมาก
ใช่
อ๋อคือกินเสร็จ
คือปาร์ตี้
กินเสร็จแล้ว
ปุ๊บนอน
เสร็จแล้วนอน
ก็นอน
เลย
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 กินเสร็จนอนเลย
เออปาร์ตี้ชุดนอน
แล้วก็เนียนๆนอนนี่ไป
เออ
ถ
เลย
นี
ู
่
ก
ขอบางๆได้ไหมฮะชุดนอน
ใส่กางเกงในนะใส่ใส่กางเกงในนะชุดนอน
ฮะ
ปกติ
ใส่บ็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนยังไงปกติใส่อะไร
เซอร์
ปกติ
นอนใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่อะไรนอน
แบบนั้น
ปกติเหรอ
หรือไม่ใส่
ใส่อะไร
ปกติใส่บ้างไม่ใส่บ้าง <laughs> ถ้าถ้าชอบสบายๆก็ไม่ใส่
ด้านข้างขึ้นฉอชิงด่วน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้สาวๆเนี่ยไปเปลี่ยนชุดนอนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการจัดข้าวของรอให้
อ๋อ
เออมีการเตรียมโอเค
ดีอ่ะ โอเค
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
นี่ไงบอกแล้วว่าดูแลคุณอบอุ่น
ผู้ชาย อบอุ่น
เดี๋ยวหลังจากนี้แหละผมหยอดยาสลบไปแล้ว เดี๋ยวเสร็จผมแน่
มีความน่ากลัวตลอดเวลา
เออเอออ่ะโอเคโอเค
เอาโอเคเดี๋ยวให้สาวๆไปเตรียมตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจัดปาร์ตี้ชุดนอนกั
เย้
น อ๋อ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมนอนแล้วค่ะ
จริงเหรออย่าเพิ่งนอนได้ไหมอ่ะ
ทำไมทำอะไรก่อน
ทำอะไรอะทำอะไร
หากิจกรรมทำก่อนได้ไหม
กิจกรรมอะไรทำก่อนนอน
เสียงเสียงกระเสาป่ะคะ
ไม่ไม่คือคืออยากทำกิจกรรมร่วมกันสักนิดนึงเวลาแบบปาร์ตี้ไปกินอย่างเดียวมันก็แบบไม่สนุกไง
ก็กินอย่างเดียวก็ใช่ไงปาร์ตี้นี่ไงก็กิน
กินปกติเราก็กินกันไง
เดี๋ยว
อืม
ก่อนนอนแล้วก็กินกัน
นะไม่ใช่ปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้ของดองนะจ๊ะที่จะมานั่งกินอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเออ
เอาอย่างนี้อยากทำกิจกรรมแล้วต้องทำร่วมกันด้วย
อืม
ใช่ฮะ
แต่มีไอเดียเสนอ
ทำอะไรดี
อะไรฮะอะไร
เล่นเกม
เล่นเกม
เกม
ใช่
คนแพ้ทำไงอ่ะ
ถอดเสื้อผ้า
แพ้ถอดเสื้อ
โอ้โห
แพ้ถอดทีละชิ้น
แพ้ถอดทีละชิ้น
จนกว่าจะหมด
เอ้ย
จนกว่าจะหมดเดี๋ยวไปใส่เสื้อเพิ่มได้ไหม
เกมวันนี้เกมง่ายๆเป็นเกมแบบเกมทายคำที่เล่นกันสนุกสนุกอะไรอย่างนี้เอามาเอามาซื้อ
อ๋อ
เอาเอาซื้อซื้อซื้อเล่นเล่นเล่น
มา ซื้อนะ ซื้อเล่นเกมนะใครก่อน
โอเค ในเมื่อเป็นคน
ตายก่อนเลย
อ่ะ
ถือเป็นคนถือ
ตายก็ถือก่อน
จัดก่อนเลย
แต่ก่อนสินะอ่ะโอเคเอาหมวดเอาง่ายๆแล้วกันเนอะเราเอามาแบบ
เดี๋ยวเราจะให้ใครเป็นคนใบ้เราต้องแบ่งเป็นสองทีมสิ
เออ
อ๋อแบ่ง
เอาเหรอ
เราต้องแบ่งเป็นสองทีมให้ให้ทีมหนึ่งมีสองทีมหนึ่งมีสามอ่ะ
อ่ะ
งั้นทีมเราแล้วก็ทีมพิธีกรอย่างนี้ไหม
เอ
เออ
อทีมแขกทีม
เออเอา
ยัง
พิธีกร
งั้นเหรอ
ไงก็ได
อ้า
้
ว
ถ้าถ้าแขกรับเชิญไม่กลัวแพ
ไกด์เราฝากความหวัง้ไว้ที่นาย
โอ้ได้เลย
เราจะได้มีคนไปเพิ่ม
ไม่มีปัญหา
อ่ะโอเคได้
เออ ถ้างั้นเอาหมวดอะไรผลไม้รู้ไหม
เอา เอาผลไม้อ่ะรู้รู้รู้อ่ะโอ
เออผลไม้ผลไม้อ่ะ
ผลไม้นะ
เครู้รู้รู้
โอเค
อ่ะ
ใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนตอบ
เดี๋ยวต่ายอ่ะตอบไกด์ใบก่อน
โอเค
แต่เราไม่ต้องไปช่วยเขานะ
โอเคโอเค
เออห้ามนะ
เราไม่ต้องไปช่วยเขา
อะไรอ่ะโอ้โห เปรี้ยวก็เปรี้ยวมากมันก็มีมีทั้งถูกต้อง
มะม่วง
เอ่อ เอ่อไม่เอาข้าม เอ่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไก
โอ้
อะไร
สีดำภาษาอังกฤษคืออะไร
Black
เออเป็นลูกเป็นลูกอันนึงอ่ะ
Blackberry
ไม่ใช่อีกอันนึง
Blackcurrant
ถูกต้อง เอ่ออันนี้มีมีมีตาเยอะๆมีตาเยอะๆถูกต้องถูกต้อง
สับปะรด
เอ่ออันที่โหลเขาเรียกว่าอะไรที่โหล
ที่โหลบ๊วย
เออถูกต้อง
เก่งเวอร์
เก่งเวอร์
เออ อันนี้ไงส้มตำส้มตำไม่ทำส้มตำอ่า
มะละกอ
เอ่อของของที่เป็นแบบว่าคล้ายๆมะนาว คล้ายๆมะนาวไม่ใช่เออ
เลมอน
เย้
เวลามันจะหมดแล้วอ่ะ
จริงอ่ะเดี๋ยว
โหมันได้กี่คำ
สงสารจะ
เก้าก็คือแปด
แปด
โอ้เยอะอะ
แปดคำ
แปดคำเออ
แพ้แน่เลยเรา
มาต่อไป
สีอะไรวะสีดำดำเออสีชมพูเหรอ
สีชมพูอันอันเล็กอะสีชมพูมี
ลูกเล็กๆเออ
มีจุดเยอะๆสตรอเบอรี่
นี่เรานี่เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนสตรอเบอรี่
กินรอกินรอ
ชื่อฝรั่ง
ชื่ออะไรวะ
ชื่อแบบภาษาอังกฤษอะ
เอ่อเบอร์รี่เบอร์รี่
อะไรที่แปลว่าสุดท้ายอะไรที่แปลว่าสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายภาษาอังกฤษ
สุดท้ายภาษาอังกฤษอะ
อะไรวะ
อ่า
อารยา
ชมพู่
เออ ไอ้นั่นอะไม่ไม่ใช่คนไทยอะ
ฝรั่ง
ฝรั่งอะไร
ฝรั่งแช่บ๊วย
มี ยังไม่ใช่
ฝรั่งกิมจู
เออ
เก่งจัง
โอเค
สีม่วงม่วง
มังคุด
เออ เป็นทำเอาไว้ทำส้มตำ
ลุ้นลุ้น
มะละกอ
มีมีต่อเอ่อมะละกอเวลาคนมาบ้านเขาเรียกว่าอะไร
แขกแขก
เออมะละกออะไร
แขก
แขกอะไร
แขกอะไรแขกแขกตรงข้ามกับขาว
มะละกอแขกด
เออ ไอเอามาทำเป็นน้ำได้เปรี้ยวๆมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอามาทำ
ำก่อนวันศุกร์ก่อนหลังวันศุกร์เหรอ
เออก่อนวันศุกร์ เออเออ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ยังไม่รู้จักเลย
ข้ามข้ามข้าม เองเหมือนกันเอามาทำยำได้สีน้ำตาลน้ำตาล
เหมือนท้อน
เปรี้ยวๆเออ ข้ามข้ามไป
โล เอ้าเฮ้ย
เอ้ยขึ้นอุ้ยมันวนมาอันเดิมมะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขึ้น เออ
สีแดงโอ๊ย
หมดเวลาเหรอ
หมดเวลาแล้ว
โอ้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าคะแน
ห้าค่ะ
น
เออ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เราแพ้
พลัมเพิ่มบ้าอะไรไม่รู้จักหรอกเออ ไม่รู้จักจริงเลยอะ
ลำ
เป็นไงบ้างบอลลูนบรรยากาศวันนี้
ชอบมากบรรยากาศคือมันคือแบบว่าคือจะบอกว่าคือถ้ามันเป็นแบบอารมณ์ที่แบบเป็นสาวโสดหรือหนุ่มโสดอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
อ่า
สามารถพาเพื่อนมาเล่นได้ถูกป่ะเพราะว่าตรงนี้แบบมีพื้นที่ให้แบบนั่งเล่นได้อาจจะแบบอย่างบางคนอาจจะแบบว่า
อ๋อ
เรียนมหาลัยอยู่อะไรอย่างงี้ก็แบบมีมุมให้แบบ
อ่านหนังสืออ่านหนังสื
ทำกันบ้านอ่านหนังสือ
อ๋
อ
ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยโอเคแบบ
อ
ใช่ไหม
เป็นห้องในฝันเลย
โอ
คือเหมาะกับการ
ใช่
้
ปาร์ตี้เลยใช่ไหมฮะเหมาะ
ใช่
เนาะอืมเพื่อนๆมาก็ได้
เหมาะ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 อ่ะ
ก็หยกก็ใช่เป็นห้องในฝันเลยแบบนี้คือแบบว่ามีสองห้องนอนมีห้องนอนแยกมีห้องครัวแยกห้องน้ำแยกคือแบบว่าทุกอย่างแบบเป็น
เป็น
คือเพื่อน
สัดส่วน
สัดส่วน
จะมาดูทีวีก็ดูไป
ใช่
เพื่อนจะนอนก็นอนไปเพื่อนจะทำกับข้าวจะอะไร
นอนก็นอนไป
ก็ทำไป
ก็ทำไป
ก็ทำไปก็คือแยกแยกกลาง
ใช่แยกย้ายกันทำได้
รายการ
เออ
คือเรียกว่ายังไงแยกกลางแยกกลางแยกกลาง
เออ
แยก
แยก
กลาง
แยกกัน
กันเสร็จแล้วเราก็มารวมกันที่ห้องนี้เออ
ไปไปคงจีนขึ้นมาทันที
อ๋อ
จีน
เป็นคงพุกไม่ค่อยชัก
มาช้า
อ่ามาซะ
แล้วก็เป็นคนแบบชวนชวนคุยถลอกด้วย
ชวน
ไปตลอดโอ้ย
ชวนคุยตลอด
อ๋อ คุยคุยคุยตลกคุยตลกเออเป็นคนคุยตลก
คุยตลอด
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มแถบฉอชิงไปด้วยแล้วกัน
เออ เออ
ถ้าทางจะติดเลทจริงๆแล้ว
อ่าเอาเป็นว่าก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวให้ฝากผลงานกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยอ่าฝากทีละคนเลยเริ่มจากจุ๊บจิ๊บก่อน
เออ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  ค่ะ จุ๊บจี๊บตอนนี้ทำอะไรอยู่
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ทำรับพริตตี้อีเวนต์ทั่วไปนะคะ ก็เข้าไปติดตามผลงานได้ที่ Facebook ค่ะ จุ๊บจิ๊บลัดดามาศแล้วก็ ไอ จี จุ๊บจิ๊บ underscore ลัดดามาศค่ะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ ใช่ตามนี้ตามนี้
ค่ะแล้วก็บอลลูนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้
คนนี้ค่ะผักค่ะค่ะ
on air เมื่อไหร่แต่เดี๋ยวฝากก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้าคือเดือนตุลานะคะก็จะมีงานเกมยังไงก็ไปเจอกันได้ที่
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ปาพารากอนน่าจะเป็นช่วงๆพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ้ายัง
อ๋อ
อ๋อ
ไงใครอยากเจอกันก็ไปเจอกันได้อยู่กันห้าวันเลยยาวๆวันไหนยังไม่แน่ใจถ้ายังไงไปติดตามใน Facebook
อ่า Facebook
Facebook นะคะอลิสกฤษฎาวรภาค่ะส่วน ไอ จี นะคะ บอลลูน underscore maxim นะคะดอกจันนิดนึง แฮชแท็กนะคะระวัง ไอ จี ปลอมตอนนี้มีเยอะมากมีทั้งไอจี
จริงเห
อุ้ย
ปลอม
รอ
ตายแล้วมีไอจีปลอมเฟซปลอม
เฟซปลอม เออมีไอ จี ปลอมเฟซปลอมอะไรอย่างนี้ก็ใครที่เป็นแฟนคลับนะคะยังไงก็ถ้าเจอก็ช่วยกันกด report ด้วยฝากกันได้ค่ะ
เอ้ยเลิศ
ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่
อ่า
ไอจี
ะ
จ้า
ปลอมระวังนะฮะไปหลอกกินผู้ชายนะครับผมฮะ
ระวังระวัง
ทักผู้ชาย
วาย
อ่ะ
ไปคือแบบว่าฉันฉันแบบรู้สึกเคืองมากคือแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ฉันว่าจะแอลอยู่ตัวปลอมแอลก่อนคือ
อ๋อก็เลยอดไป
ล้อเล่น
ก็ไม่ได้
ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่คือมีเพื่อนๆส่งมาให้ดู
อ๋
อ๋
แล้วก็รู้สึก
อ
อ
ว่าแบบว่าคือเหมือนบางคนบอกว่าแบบคือคือก่อนหน้านี้คือเคยปล่อยไปไม่ได้อะไรแต่พอหลังๆมาก็คือเหมือนแบบอารมณ์เหมือนมีคู่กรณีไงมีอันหนุ่มๆอะไรเงี้ยคือแบบไปเจอเราข้างนอกแล้ว
อ่า เออ
เสียหายอืม
เขาก็แบบ เนี่ยเออผมเคยคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นสรุปคือแบบเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่งหน้ามาให้ดูอะไรเงี้ย
หืมอืมของปลอม
อ่าเพราะฉะนั้นก็กด
ก็อันตรายมาก
report ด้วยนะฮะ
report ด้วยนะอันตรายอันตราย
ใช่ค่ะ
report report อันจริง
จริง report
อันปลอมอันปลอม report อันปลอมอันจริงเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนี้
อ๋ออ๋อโอเค report ปลอม
ก็ยังไงก็เข้าไปติดตามกันได้ใช่อันไหนอันจริงอันปลอมเนอะ
อันจริงขึ้นให้ด้านล่างนี้นะฮะ
อ่าได้หยกค่
ครับผมฮะ
ก็หยกก็ทำฟรีแลนซ์พริตตี้อะไรอย่างงี้ค่ะก็อีเวนต์ไหนก็ติดตามใน
ะ ค่ะ
Facebook แล้วกันเพราะว่าไปทำงานก็ลงตลอดอะไรอย่างงี้
อ่าไป
ครับผม
Facebook ชื่อระดาพรจุลเสวกค่ะ
อัปเดตได้
แล้วก็ ไอ จี วาย วาย โอ จี ยู อี ข้างล่างนี้เลย
จ้า
ครับผมนี่ตามข้างล่างนี้เลยอ่า
ใช่
สุดท้ายนะฮะรายการของเรารายการดีๆแบบนี้นะฮะอยากจะให้มีตลอดไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ชอบมาก ๆเลยอ่ะ AQ ใจดีใจดีอยากให้มีอีกจุงเบย
ใช่ได้เจอสาวๆสวยๆด้วยอ่ะ ใช่ เอาเป็นว่ายังไงต้องรอติดตามนะครับผมด้านล่างนี้เลยนะครับผมกับ
ค่ะ
เอ คิว เอส เตท ดอท ที วี ครับ
ค่ะ แล้วนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวย ๆ แบบนี้เป็นคอนโดเรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองนะคะกับ Garden อโศกพระรามเก้า
ใช่ฮะ
by AQ Estate ค่ะ
ครับผมและวันนี้นะฮะเราทั้งห้าคนขอตัวไปปาร์ตี้ชุดนอนกันต่อนะฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กินต่อแล้ว